ช่วงกระบี่ท้าชิง หากคุณผู้ชมยังจดจำความสามารถอันพิลึกพิลั่น ของคุณลุงคทาเจ้าของฉายา โลกากลับหัวคนนี้ได้ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะหลังจากรายการออกอากาศไปไม่นาน
ต่อจากวันนี้
ทีมงานก็ได้รับคำท้าที่พิลึกพิลั่น ของแฟนรายการอีกท่านหนึ่ง เธอบอกมาว่า เธอก็ทำได้เหมือนกัน แต่เธอที่ว่าคนนี้จะเป็นใครและทำได้แค่ไหน กระบี่มือหนึ่งขอบุกมาถึงบ้านเธอคนนี้กันเลยครับ
สวัสดีจ้าป้านงเองจ้า
เธอคือป้าอนงสุวรรณธรรมีเจ้าของฉายา ป้าอนงอักษรพิศวง สตรีรุ่นใหญ่วัย 64 ปีคนนี้แหละครับ ที่เขียนจดหมายเข้ามาท้าโชว์ความสามารถ ทั้งเรื่องการอ่านและการเขียนหนังสือแบบกลับหัว ซึ่งป้าอนงเธอฝึกฝนและก็ฟิตซ้อมมาอย่างหนักหน่วง ทุกคืน ทุกวัน เพราะตั้งใจจะมาโชว์ในรายการกระบี่มือหนึ่งโดยเฉพาะ
ก็ทีแรกเมื่อเดือนมีนาเนี่ย ลูกชายเขาเดินเขายืนอ่านหนังสือกลับหัว ก็เลยเขียนปากกาก็เลยคว้ามาเขียน พอเขียนเขาก็บอกว่า อ้าวแม่เขียนหนังสือกลับหัวได้ด้วยเหรอบอกได้โม้ไปเลย <laughs> จริงๆแล้วไม่เคยหรอก แล้วพอเสร็จเลยนะก็เขียนได้10 กว่าคำแล้วก็เลิก แล้วทีนี้ก็พอมาเดือนเมษา ก็ พอดีไปเห็นรายการเขา
กระบี่มือหนึ่ง
เขียนหนังสือกลับหัวก็เอ๊ะ เราก็จะลองทำดูมั้งเนาะก็รีบจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ ก็เลยพอจดไว้เสร็จก็ ลองเขียนดูมันก็ได้อะ
แม่จริงเหรอจ๊ะคุณป้า แล้วฝึกอยู่นานไหมล่ะครับ
ก็ไม่นานพอเขียนมันก็เป็นเลย
โอ้โหไม่ได้โม้แน่นะคุณป้า
ไม่ได้โม้
โอ้โหเขียนกลับหัวก็ได้
ทำได้จ้ะ
อ่านกลับหัวล่ะ
ได้
อ่ะถ้ามั่นใจว่าไม่ได้โม้งั้นก็โชว์ให้ผมและคุณผู้ชมดูกันเลยครับป้า โดยปกติแล้วป้าอนงแกก็เขียนหนังสือด้วยมือขวาเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละครับ แต่หลังจากชมรายการกระบี่มือหนึ่งในคืนนั้น ป้าแกก็เกิดแรงฮึดและตั้งใจที่จะฝึกฝนคัดเขียนด้วยวิธีกลับหัวอย่างตั้งใจแน่วแน่ ถึงขนาดคัดเป็นตัวบรรจงลงสมุดเป็นเล่มๆเต็มหน้ากระดาษโอ้โห ดูสินะ ทั้งตัวเต็มบรรทัดครึ่งบรรทัดมีครบทุกแบบ ไม่ว่าจะนั่งจะนอนหรือจะหยิบจับสิ่งใดเป็นอันต้องซ้อมซ้อมและก็ซ้อมบางทีถึงขั้นหัดให้คนในบ้านอ่านตามป้าแกด้วยเลยทีเดียว เอาไหนๆ
อ้าวลองดูลองดู
ลองอ่านสิหนุ่มไหวไหมไหวไหม
ไม่ยากหรอก
เปิดเทอมวันแรก เร็ว พวกเราเร็ว เร็วดิ ต้องไปให้ทันโรงเรียน อะไรกันเนี่ย
แม่ถึงขั้นเกาหัวเลยทีเดียวเชียว หลังจากที่ฟิตซ้อมจนได้ที่ ค่ำคืนนี้ป้านงก็ได้เวลาโชว์โดยจะเริ่มที่ทักษะการอ่านเป็นอันดับแรก โจทย์ของเรา ก็คือให้ป้าแกอ่านข้อความในนิตยสารแบบกลับหัว
เช้าตรู่ในวันหยุดธรรมดาธรรมดากับการ ได้พาชีวิต หลีกหนีออกจากความวุ่นวาย ของเมืองใหญ่ ไปตามถนนสายกรุงเทพสุพรรณบุรี ลัดเลาะสู่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเพียงไม่กี่อึดใจ กรรมการหลายคน เป็นข้าราชการบำนาญ ทั้งครูหมอและข้าราชการ ปกครอง
โอ้โห เป็นไงฮะ เสียงดังฟังชัด ฉะฉานไม่เบา หรือแม้กระทั่งตัวหนังสือในคอลัมน์นิตยสาร ที่มีความหลากหลายทั้งสีสันขนาดฟอนต์ละลานตาอย่างนี้ ป้าเขาก็อ่านได้อย่างสบายสบาย
มีผู้คนถึง1 ใน 3มีความ สุขน้อยลง หรือมีความทุกข์มากขึ้น เมื่อใช้เฟซบุ๊ก เนื่องจากเห็นเพื่อนๆหรือคนรู้จัก มีความสุขเพราะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ยิ้มอยู่
แต่ถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนแบบนี้ ป้านงจะอ่านไหวไหมครับ
โครงการดีๆของรายการเล่าข่าวตอนเช้า
อ่านอย่างนี้ธรรมดาไปครับป้า
โครงการบริจาคชุดชั้นในสตรีมือสอง
ต้องกลับหัวสมัย แม่อย่างนั้นแหละครับ
เราไม่รับแล้วค่ะเอากลับไปเถอะ หนูเอาชุดชั้นในมาบริจาคค่ะ นี่คุณกะละแมงเขามาทำบุญทำไมต้องไปรังเกียจเขาด้วย นะรับของน้องปูเป้ไปเถอะ ที่อยากได้ก็เอาไปสิ อ้วกอ้วก
ท่านแน่ มีใส่อารมณ์ให้อีกด้วย เชื่อแล้วครับป้าว่าอ่านได้คล่องจริงๆ
นี้เป็นเพศพันธุ์
ที่นี้เรามาดูเรื่องการเขียนหนังสือกลับหัวกันบ้าง อย่างที่บอกในตอนต้น ว่าป้าแกซักซ้อมมามาก จนหมดสมุดไปเป็นเล่มๆ ไหนดูสิเขียนถูกต้องหรือเปล่าครับป้า
ตะลึงงูหลามยักษ์ในร้านข้าวแกง ที่ร้านข้าวแกงเล้ง เลขที่ 67/8 ถนนด้านหลังสำนักงานโทรศัพท์
อ่ะ ลองตรวจคำผิดดูซะหน่อยครับ
ตะลึงงูหลามยักษ์ในร้านข้าวแกง เมื่อเวลา 13.00 น.
มีงูหลามขนาดใหญ่อยู่ภายในร้าน ยอด
บอกแล้วว่าไม่ได้โม้
อาจารย์จ้าจ้าไม่ได้โม้จ้ะป้า ป้านี่เอาใหญ่เชียว เขียนในสมุดอาจดูตัวเล็ก มองไม่ถนัด งั้นลองมาเขียนขึ้นกระดานกันชัดๆไปเลยครับ
เดี๋ยวป้าจะร้องเพลงให้ฟังนะ
จะร้องเพลง อ๋อ จะเขียนเป็นเพลงเลยเหรอครับ ว่ามาขนาดนี้ก็จัดไปดีครับป้า เหลือแป๊บเดียวก็เรียบร้อย งั้นก็ music
ฝนหลั่งล้นมาน้ำตาจะไหลริน ช้ำฝนล้นดิน ไหลไหลไม่สิ้นไหลรินเหมือนดังคำ
แม่ลูกคอหวานหยดย้อยจริงๆเลย และแม้กระทั่งการเขียนตัวอักษรแบบกลับด้าน ป้าหนงก็ยังทำได้ จัดมาเป็นคติสอนใจให้อีกซะด้วย ทวงหนี้กรรม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ข้าพเจ้าเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของกรรม เพราะข้าพเจ้าได้เคยประสบพบเห็นด้วยตาของข้าพเจ้าเอง เรื่องที่ข้าพเจ้าได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้อ่านนี้ เกิดขึ้นมานานแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ว้าวว้าวว้าวเป็นยังไงเล่า สวยงามถูกต้อง แจ่มว้าวไปเลยครับป้า และต่อไปนี้คือความสามารถขั้นสุดยอด ที่ป้านงแกตั้งใจจัดมา เพื่อโชว์ให้แฟนรายการกระบี่มือหนึ่งได้ทึ่ง นั่นก็คือ การเขียนกลับหัวและกลับด้านในคราวเดียวกัน ถ้าสงสัยว่าเป็นยังไง งั้นไปชมกันเลยครับ
อันนี้เป็นทีเด็ดเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ จะได้ว่าไม่โม้ คุณรู้ไหมว่าเพลงนี้เพลงอะไร
โอ้โห อ่านอย่างนี้ผมคงไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ ขอหมุนกลับทิศทางให้อ่านได้ง่ายๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวป้าจะร้องให้ฟัง คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่คุณนำเมียน้อยมา ผู้ชาเหนือเมียและลูก
คุณทำอย่างนี้ คิดหรือ คุณทำถูก คุณไม่รักเมียรักลูก สิ้นความพันผูกลูกน้อยตาดำดำ
แม่ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ของแบบนี้ถ้าไม่ฝึกฝนอย่างตั้งใจร้อยทั้งร้อย เขียนผิดตั้งแต่คำแรกไปแล้ว นับถือในความพยายามและความสามารถของป้าเขาจริงๆ ถ้าเก่งจริงเก่งจังขนาดนี้ ได้เวลาคุณป้าท้าชิงแล้วล่ะฮะ
เป็นยังไงถ้าหากถ้าใครคิดว่าทำได้ดีกว่าป้ามาเจอกันเลยป้ารออยู่
นั่น นาน ป้านงเขาท้ามาสักขนาดนี้ กระบี่มือหนึ่งท่านใดมีของดีก็อย่ารอช้านำความสามารถในตัวออกมาโชว์กันหน่อยนะจ๊ะ ป้านงแกรออยู่ จริงไหมป้า กระบี่มือหนึ่ง